โรงเรียนบ้านคำก้อม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 3 เป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดเล็ก เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ในปีการศึกษา 2563 มีจำนวนนักเรียน 197 คน จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษา 20 คน ผู้บริหารโรงเรียน นางสาวนิออนพันอ่อน โรงเรียนบ้านคำก้อม จัดการศึกษาได้คุณภาพและมาตรฐานสากลบนความเป็นไทย นักเรียนเก่งภาษาก้าวหน้าเทคโนโลยี มีคุณธรรม สภาพแวดล้อมน่าอยู่ครูมืออาชีพ บริหารจัดการโดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน น้อมนำศาสตร์พระราชาเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน เป้าหมายของโรงเรียน 1. ผู้เรียนทุกคนได้รับโอกาสและเข้าถึงการบริการและดูแลช่วยเหลือตามสิทธิอย่างเท่าเทียมและทั่วถึง 2. ผู้เรียนทุกคนได้รับการศึกษาเรียนรู้ที่มีคุณภาพตามมาตรฐานหลักสูตรและมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน วางนโยบายกำหนดเป้าหมาย มุ่งให้นักเรียนประสบความสำเร็จในการเรียน อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข โดยส่งเสริมสนับสนุนระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยเน้นการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน จากนโยบายระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนนำมาสู่นวัตกรรม บ้านคำก้อมโมเดล โดยมีตัวย่อคือ BKK Model B Brainstorming คือการระดมความคิดของทุกภาคส่วนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน K Knowledge Management คือการสร้างองค์ความรู้ที่ใช้ในการดูแลช่วยเหลือนักเรียน สร้างความตระหนักรู้ให้ครูที่ปรึกษา K Kindness คือการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ตั้งอยู่บนพื้นฐานของความเมตตา มีน้ำใจ เห็นอกเห็นใจนักเรียน จากการดำเนินงานตามนวัตกรรม BKK Model ส่งผลให้การดูแลช่วยเหลือนักเรียน เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ร้อยละของนักเรียนที่มีความเสี่ยงลดน้อยลง ได้รับสนับสนุนทุนการศึกษาจากหลายหน่วยงาน อย่างต่อเนื่องด้านความปลอดภัยในโรงเรียน โรงเรียนบ้านคำก้อม ได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครอง ด้านการประกันอุบัติเหตุของนักเรียน100%ในทุกๆปี และเมื่อเกิดอุบัติเหตุได้รับการช่วยเหลือจากโรงเรียนเป็นอย่างดีในทุกกรณี โรงเรียนบ้านคำก้อมดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ตามกระบวนการ 5 ขั้นตอนดังนี้ 1. รู้จักนักเรียนรายบุคคล ผ่านการเยี่ยมบ้าน การคัดกรองรายบุคคล การประเมินความฉลาดทางอารมณ์ การประเมินพฤติกรรมนักเรียน โดยประเมินจาก 3 ส่วนคือ นักเรียนประเมินตนเอง ครูประเมินนักเรียน และผู้ปกครองประเมินนักเรียน 2. การคัดกรองนักเรียน นำข้อมูลที่ได้จากขั้นตอนที่ 1 มาคัดกรองนักเรียนเพื่อจัดกลุ่มนักเรียนออกเป็น 2 กลุ่ม คือ กลุ่มปกติ และกลุ่มเสี่ยง หรือกลุ่มมีปัญหา โดยใช้โปรแกรม Scan to 4.0 3. การส่งเสริมและพัฒนานักเรียน การดูแลช่วยเหลือนักเรียน ดำเนินการเอาใจใส่นักเรียนอย่างเท่าเทียมกัน มีการส่งเสริมพัฒนาอย่างเต็มศักยภาพของแต่ละบุคคล ตัวอย่างเช่น ส่งเสริมทักษะอาชีพ ผ่านโครงการ 1 ห้องเรียน 1 นวัตกรรม บริษัทสร้างการดี กิจกรรมสหกรณ์โรงเรียน ส่งเสริมด้านการออม ผ่านกิจกรรมธนาคารโรงเรียน ส่งเสริมด้านกีฬา ผ่านกิจกรรมกีฬาสี กีฬากลุ่ม และกีฬาหน่วยงานต่างๆ ส่งเสริมด้านวิชาการ ผ่านกิจกรรมการแข่งขันทางวิชาการ ทั้งในระดับกลุ่ม ระดับเขต ระดับภาค และระดับประเทศ 4. การป้องกันและแก้ไขปัญหา โรงเรียนบ้านคำก้อม จัดกิจกรรมอย่างหลากหลาย เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาของนักเรียน ได้แก่ โครงการโรงเรียนสีขาว โครงการวัยรุ่นวัยใสปลอดภัยจากอบายมุขเข้าร่วมโครงการลูกเสือต้านยาเสพติด กิจกรรมบริษัทสร้างการดี กิจกรรมสอนซ่อมเสริม และโครงการโรงเรียนวิถีพุทธเป็นต้น 5. การส่งต่อ โรงเรียนได้ดำเนินการส่งต่อนักเรียนที่มีปัญหาด้านการเรียน และปัญหาด้านสุขภาพ ไปตามหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตามระดับของปัญหา โรงเรียนบ้านคำก้อม มีการสร้างภาคีเครือข่าย เพื่อการดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างมีประสิทธิภาพ ได้แก่ การสร้างเครือข่ายผู้ปกครอง โดยเชิญผู้ปกครองมาประชุม และคัดเลือกเครือข่ายคณะกรรมการ แลกเปลี่ยนเวทีแสดงทัศนะ นอกจากนั้น โรงเรียนได้เชิญหน่วยงานภายนอกมาร่วมทำข้อตกลงร่วมกัน เช่น องค์การบริหารส่วนตำบลฝางคำ กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน สถานีตำรวจภูธรสิรินธร โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลคำก้อม เครือข่ายเศรษฐกิจ และการนิเทศติดตามของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 3 การมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายในการส่งเสริม สนับสนุน ป้องกัน ช่วยเหลือ และคุ้มครองนักเรียนร่วมกับสถานศึกษา โรงเรียนได้เชิญวิทยากรจากหน่วยงานต่างๆ มาร่วมสนับสนุน ป้องกัน ช่วยเหลือ และคุ้มครองนักเรียนได้แก่ วัด โดยพระสงฆ์มาให้ความรู้เรื่องธรรมะ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลคำก้อม ให้วิทยากรมาให้ความรู้เรื่องการรักษาโรค โรคระบาด ยาเสพติด สถานีตำรวจภูธรสิรินธร ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจมาเป็นครูแด ให้ความรู้เรื่องยาเสพติดและกฎจราจร ตรวจปัสสาวะ ดูแลรักษาความปลอดภัย เครือข่ายเศรษฐกิจพอเพียง ได้เชิญวิทยากรท้องถิ่นมาให้ความรู้เกี่ยวกับการทำสวนปลูกผักสวนครัว การทำปุ๋ยหมักน้ำหมักชีวภาพ สร้างรายได้ให้แก่นักเรียน เชิญเครือข่ายผู้ปกครองมาร่วมประชุมวางแผนปรึกษาหารือในการแก้ปัญหาของนักเรียน ในปีการศึกษา 2562 คณะศิษย์เก่าจัดทำผ้าป่าเพื่อสร้างอาคารอเนกประสงค์ ได้งบประมาณเพื่อสร้างรวม 400,000 บาท และในปีการศึกษา 2563 คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้นำชุมชน หน่วยงานภายนอก ร่วมจัดทำผ้าป่าเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา ได้งบประมาณเบื้องต้น 200,000 บาท เพื่อก่อสร้างอาคารอเนกประสงค์เพิ่มเติม การพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้มีความตระหนัก มีความรู้ ความเข้าใจในระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน การเสริมสร้างทักษะชีวิต การเสริมสร้างความปลอดภัย และการคุ้มครองนักเรียน ครูและบุคลากรในโรงเรียน ได้เข้ารับการอบรมเพื่อให้มีความรู้ความเข้าใจในระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน การใช้โปรแกรม Scan to 4.0 ในการคัดกรองนักเรียน มีความรู้ความเข้าใจในด้านการเสริมสร้างทักษะชีวิต การเสริมสร้างความปลอดภัยภายในโรงเรียน และการคุ้มครองนักเรียนอย่างต่อเนื่องในทุกๆปี นิเทศติดตามส่งเสริมสนับสนุน และให้ขวัญกำลังใจแก่ครูและบุคลากร เป็นกระบวนการสำคัญในการพัฒนางาน ซึ่งจะช่วยส่งเสริมและให้ข้อมูลในการนำกลับไปปรับปรุงพัฒนางานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนบ้านคำก้อม มีการวางแผนในการนิเทศติดตาม การทำงานของครูประจำชั้น ครูที่ปรึกษา ให้รับรู้ทำความเข้าใจเกี่ยวกับการดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพื่อพัฒนาประสิทธิภาพในการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และร่วมกันแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง การประเมินผลการดำเนินงาน ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน การเสริมสร้างทักษะชีวิต การเสริมสร้างความปลอดภัย และการคุ้มครองนักเรียน เพื่อปรับปรุงพัฒนาอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน จากการนิเทศติดตาม ส่งเสริมสนับสนุนงานด้านการดูแลช่วยเหลือนักเรียนทำให้ทราบถึงปัญหา และได้ดำเนินการเพื่อหาแนวทางแก้ไขปัญหาต่างๆ เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้ดีขึ้นในทุกๆด้านอย่างต่อเนื่อง ความสำเร็จของการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในโรงเรียน จากการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนของโรงเรียนบ้านคำก้อม ตามรูปแบบ BKK Model ส่งผลให้สถานศึกษา บุคลากร และนักเรียนได้รับรางวัลต่างๆ มากมาย ผู้เรียนได้รับการส่งเสริมทักษะชีวิต มีผลิตภัณฑ์จากปลาเขื่อนที่เป็นจุดแข็งของชุมชนท้องถิ่น ผู้เรียนสามารถหารายได้ระหว่างเรียน ช่วยเหลือตนเองได้ตามวัย มีความปลอดภัยในทุกด้าน ส่งผลให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และผู้เรียนได้รับการช่วยเหลือส่งเสริมพัฒนาในด้านต่างๆ มากมาย
หนูชื่อเด็กหญิงกาญจนามณีจันทร์ กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 โรงเรียนบ้านคำก้อม โดยปกติแล้ว หนูเป็นคนไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยกล้าแสดงออก ทางโรงเรียนจึงส่งเสริมทางด้านนาฏศิลป์ จนทำให้หนูได้เป็นตัวแทนในการแข่งขันระบำมาตรฐาน จนได้รับรางวัลเหรียญทองในระดับชาติ จึงทำให้หนูมีความมั่นใจมากขึ้น และกล้าพูดกล้าแสดงออก และหนูขอขอบพระคุณทางโรงเรียนบ้านคำก้อมที่ส่งเสริมและสนับสนุนหนูในทุกๆด้านค่ะ ขอบคุณค่ะ
ผมเด็กชายวุฒิพรเขตจันทร์เรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนบ้านคำก้อม ผมได้รับการดูแลช่วยเหลือจากโรงเรียนบ้านคำก้อมเป็นอย่างดี และได้รับคัดเลือกเป็นตัวแทนนักเรียน เข้าร่วมแข่งขันการพูดภาษาจีน ในงานศิลปหัตถกรรม นักเรียน ได้รับรางวัลเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับ 2 ระดับชาติ ปัจจุบันผมทำหน้าที่เป็นประธานนักเรียน สุดท้ายนี้ผมรู้สึกดีใจ และมีความสุขที่ได้เรียนหน้าที่แห่งนี้ ผมขอสัญญาว่าจะตั้งใจเรียนจะเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับน้องๆครับขอบคุณครับ
คิดด้วยช่วยกัน สร้างสรรค์ด้วยองค์ความรู้ ดูด้วยเมตตา พัฒนาอย่างยั่งยืน ขอบพระคุณค่ะ